สวัสดีค่ะ เพื่อนๆค่ะ เจ้าคุณปู่ทำอะไรนั่น เจ้าคุณปู่ทำอะไรกับเจ้าเถาวัลย์นั่นเอ่ย โอ้โห อาจจะต้องมองไกลๆหน่อยนะจ๊ะ โอ้ โอ้โห โอ้โห จัดไป เจ้าคุณปู่จัดไป นอนนอน ส่วนเจ้าควายลาน เลาะๆแหละๆอยู่ด้านล่างจ้า เดี๋ยวจะเพิ่งเดินลงไปข้างล่างก่อนแป๊บนึง โอ้โห ฝีมือพี่สมชายนะคะทุกคนค่ะ นี่ สุดจัดอยู่จ้า สองแรงแข่งขันเนาะทุกคนเนาะ สองแรงแข่งขัน โอ้ยอากาศร้อนค่ะ ขอหลบต้นไม้หน่อย สุดๆทุกคน โอ้ยแสบลูกตาหมดเลยเนี่ย ดูอ่ะ มัน จืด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 เลยจ้า เจ้าคุณปู่ก็อยากฟาดเหมือนกันแล้วเนี่ย เจ้าคุณปู่ ก็จะร้อนๆหน่อยนะคะ ขับเจ้าคุณปู่ ต้อง เห็นใจพี่สมชายนะคะ ทุกคนค่ะ มันจะฟาดบ้างไม่ฟาดบ้าง เพราะว่ามันร้อน เจ้าคุณปู่ยอมรับว่าร้อน มันมีแต่พัดลมตรงหัวก็จริงนะคะ มันไม่ได้เย็นเท่าไหร่นะ กระจกด้านล่างก็ไม่มีด้วย แล้วอากาศระดับเบอร์นี้ โอ้โห ไม่อยากจะเซดเลยค่ะทุกคนค่ะ อบอ้าว ป่านนี้เหงื่อสงสัยแตกใส่พี่สมชายพรักพรักเลยแหละ โอ้โห อีกครึ่งชั่วโมงถึงจะได้พักเที่ยงค่ะทุกคนค่ะ ต้องอดทน อ้าว นี่ป่าเย้ยของเรา มาแล้ว มุดมาแล้ว เจ้าฟันปีศาจ เจ้าฟันปีศาจดูสิฟันแป้น โอ้โหแหลมแป๊ดแหลมแหลมแหลมสุดๆแล้ว นี่ โอ้โห ไม่ธรรมดานะจ๊ะเจ้าฟันปีศาจเอ้ย เป็นกำลังใจไปให้ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่อยู่ทางไกลเนาะทั่วทิศทั่วไทย และก็ FC ในต่างแดนด้วยนะคะขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยขอให้ทุกคน คือยังไงอ่ะ มีกำลังใจที่จะต่อสู้และฝ่าฟันไปนะคะอุปสรรคทุกหน ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผ่านเข้ามาก็ขอให้ ทุกคน สู้และฝ่าฟันไปให้ได้นะคะทุกคนค่ะ เจ๊พึ่งขอส่งกำลังใจให้ FC ของเจ๊พึ่งทุกคนทุกท่านนะคะ อาบน้อยมาแล้วจ้า เจ้าคุณปู่ก็ยังขายอยู่นะคะ ท่านใดที่สนใจ ก็ ทักหาได้นะคะ ทักมาที่เพจหัวหน้าจร๊ยCATซิ่งก็ได้จ้ะหรือว่า ทางช่องทางของ คอมเมนต์ทาง YouTube ก็ได้นะคะ ขายอยู่ที่ 450,000 จ้ะเจ้าคุณปู่ ท่านใดสนใจที่อยากจะมา ชมทดลองขับก็มาได้เลยค่ะหรือจะชมการทำงานดูสมรรถนะ การทำงานของเจ้าคุณปู่ก็ ชมได้ที่ สระบ่อสายโท12นะคะ ที่วันนี้ที่ลักษณะการขับเพราะว่าอาจจะ ยังไม่เข้าไม้เข้ามือกับพี่สมชายเท่าไหร่จ้ะพี่สมชายบ้านนาเป็นคนขับนะคะก็อาจจะดูช้าบ้างเร็วบ้าง ก็ เพราะว่าพี่สมชายไม่ได้ขับคือปกติแกจะขับ10 ล้อจ้ะ พอหมดงาน10 ล้อแกก็พักค่ะช่วงพัก ก็หัวหน้าเลย ขอดึงตัวจากที่เขาพักผ่อน ให้พี่สมชายมาช่วยงาน อันนี้ ต่อหางกันมาแล้ว เหลืองอาราม กับป๋าเยอะเย้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ ทั้งสองท่านด้วยนะคะ ทั้งหัวหน้าจร๊ยและพี่สมชายบ้านนาจ้ะ เนาะก็ขอขอบพระคุณมากทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่ส่งกำลังใจมาให้เราก็ขอส่งกำลังใจให้ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกคนมีกำลังใจในการทำงานและสู้ฝ่าฟันไป ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งวันนะคะ เนาะและเราค่อยมาเจอกันในคลิปหน้า ว่าการทำงานของเราไปถึงขั้นไหนแล้วประมาณไหนกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนาะเดี๋ยวเจ๊พึ่งจะมาเก็บภาพบรรยากาศ ฝาก FC ทุกคนทุกท่านนะคะนี่ประมาณนี้ นี่ บรรยากาศมันฝนจะตกยังไงไม่รู้นะคะ ทุกคนค่ะเอาบ๊ายบายก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ